เขาก็แก้ไขจุดบกพร่องต่างๆเรียกว่าน่าจะสมบูรณ์แบบเลยฮะ คือมันต่อยอดมาตั้งแต่กี่เวอร์ชันแล้วตั้งแต่หมิงแล้วก็มาซ่งซ่งแล้วก็มาหยวนรุ่นแรกแล้วก็กลายมาเป็น S ยี่สิบหก T เทคโนโลยีเก่าสมัยพระเจ้าเหากับเทคโนโลยีในสมัยนี้นะครับของใครเนี่ยมันจะดีกว่ากันซึ่งตรงนี้ก็มีการเข้าไปพิจารณากันเองกันแล้วกันนะผมก็มาเล่าแบบขำๆให้ฟังกันแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของประเด็นเรือดำน้ำนะครับนำมาเล่าสู่กันฟัง ผมเนี่ยก็มักจะนำประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการคอมเมนต์ ที่ต้องการจะพูดถึงเหตุการณ์เรือดำน้ำในสมัยพระเจ้าเหานะฮะท่านผู้ชมหลายปีแล้ว เป็นเรือดำน้ำรุ่นเก่านะนะฮะถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนพวกรถยนต์เนี่ยที่มันมีพวก ระบบอนาล็อกอ่ะ เคยเห็นภาพไหมฮะเป็นพวกเกแบบอนาล็อกอย่างเงี้ยสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ พวกไมล์วัดความเร็วเนี่ยนะฮะมันจะเป็นระบบอนาล็อกรุ่นเก่าๆโบราณและเทคโนโลยีก็เก่าผมจึงเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีในสมัยพระเจ้าเหา หากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับรถยนต์ในสมัยปัจจุบันเนี่ยคนละเรื่องฮะระบบดิจิตอล เขาเอามาหยิบยกนะในประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือความขัดข้องของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการมาเชื่อมต่อระบบเครื่องยนต์นะ เขาก็พยายามที่จะพูดว่าโอ้มันน่าจะไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะผู้ชมก็ต้องการที่จะ จุดประเด็นแหละเอากันตามตรงนะแต่ว่าจุดประเด็นเนี่ยน่าจะเอาเอ่อของที่มันใกล้เคียงหน่อยนะ ไปเอาของแบบโบราณนะฮะท่านผู้ชมสมัยไหนก็ไม่รู้ที่ผมบอกว่าสมัยพระเจ้าเหาเล่ากันให้ฟังนะ ไอ้เรือดำน้ำที่มันมีปัญหาเนี่ยของจีนนะผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงจะทราบกันดี มันเป็นเรือดำน้ำชั้นหมิงฮะเรือดำน้ำชั้นหมิงเนี่ยก็มีการพัฒนาเริ่มต้นนะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นู่นนะก็ต่อยอดมาจากเรือดำน้ำชั้นโรมิโอที่มาจากสมัยโซเวียตครับ เรือดำน้ำโรมิโอเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองฮะจบไปแล้วประมาณห้าปีแล้ว สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันจบไปเมื่อประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะพอมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับโซเวียตเนี่ยก็เริ่มที่จะมีโครงการแล้ว สร้างเรือดำน้ำชั้นโรเมโอขึ้นมา สิบปีต่อจากนั้นครับจีนเนี่ยก็เลยเข้าไปฮะ อยากจะมีเรือดำน้ำเหมือนกันก็เลย มาต่อยอดเรือดำน้ำโรมิโอฮะสมัยโซเวียต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา จีนเขาก็เริ่มสร้าง เรือดำน้ำรุ่นนี้นะฮะใช้งานในกองทัพเพียงแต่ว่าบางลำเนี่ย ก็ประสบปัญหา สาเหตุก็เนื่องจากว่า เรือมันก็น่าจะมีความเก่าแล้วท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกันใช้กันมานานหลายสิบปี แต่ก็ต้องประสบปัญหา เรื่องของความขัดข้องฮะ ก็เลยมีการถูกเชื่อมโยงเหตุการณ์ครั้งนั้นนะฮะเรือพระเจ้าเหาผมเรียกว่าเรือพระเจ้าเหา แล้วก็ต้องการมาโยงถึงเรือ เอส ยี่สิบหก ที ในฝั่งไทย ถือว่าอยู่ในยุคดิจิตอลแหละ กองทัพเรือจีนได้มีการยกเลิกเรือดำน้ำชั้นหมิง ไปแล้วครับแต่ว่า มันก็มีเรือดำน้ำรุ่นนี้นะบางส่วน ก็ได้มีการขายหรือแม้แต่บริจาคฮะให้แก่พันธมิตรนะอย่างพม่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม พม่าเนี่ย เขาก็ได้เรือดำน้ำชั้นหมิงเนี่ยนะ <laughs> เป็นรุ่นเก่าแต่เขาก็มีความมั่นอกมั่นใจว่า อุปกรณ์ฮะที่มันมีการต่อเชื่อมโยงกับตัวเครื่องยนต์เนี่ย มันน่าจะได้รับการแก้ไข เขาก็ต้องการศึกษาระบบเก่าแล้วก็ระบบใหม่เนี่ยนะครับหาเรื่องของอ่าระบบ safety ความปลอดภัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกเรือของเขาเนี่ยสามารถปฏิบัติการกับเรือดำน้ำเก่านะท่านผู้ชมของพม่าเนี่ย ให้ปลอดภัยได้เขายังกล้าใช้เลย นั่นเป็นเทคโนโลยีเก่านะเก่าล้าสมัยฮะแต่เขาก็ปรับปรุงแต่ว่าทีนี้ฮะ จีนเนี่ยเขาโละออกมาแล้วหรือดีไม่ดีในกัมพูชาอาจจะได้รับมอบเรือดำน้ำชั้นหมิงก็ได้นะคุณเอาไปวัดดวงเอาแล้วกัน เมื่อจีนโละของเก่าออกนะครับเขาก็พัฒนา เรือดำน้ำรุ่นใหม่อีกก็คือชั้นส่ง ชั้นส่งเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบชั้นกลางๆแล้วจุดเริ่มต้นของชั้นส่งเนี่ยมันก็อยู่ประมาณใกล้เคียงกับปี สองพัน ฮะท่านผู้ชมปี สองพัน นะปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า แล้วยี่สิบห้า ปีแล้ว ชั้นส่งเนี่ยก็ยังคงปฏิบัติการอยู่ในกองทัพเรือจีนแล้วเรือรุ่นเนี่ยก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างครับให้เกิดความทันสมัยกว่าชั้นหมิงเยอะฮะคนละขั้วเลย แล้วชั้นส่งท่านผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังนะ การใช้งานของมันเนี่ยนะฮะมันได้มีการเสริมอุปกรณ์ที่เขาบอกว่ามันมีความปลอดภัยแหละนะฮะสูงกว่าชั้นหมิงเนี่ยเยอะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาฮะไม่เคยมีกระแสข่าว แต่มันก็มีกระแสข่าวเหมือนกันฮะความเป็นอุบัติเหตุนะอันนี้ผมเล่าแบบขำๆนะ ย้อนไปฮะเหตุการณ์เมื่อประมาณสักในช่วงเดือนตุลาคมครับ ของปี สองพันหก มันเป็นเหตุการณ์ที่เรือดำน้ำชั้นส่งนะครับมันมีการเข้าไปโผล่โผล่ กลางวงฮะใกล้เคียงกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา ที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส Kitty Hawk ณขณะนั้นนะครับมันก็กำลังแล่นอยู่ในพื้นที่ ทะเลจีนตะวันออกกับทะเลญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับ แต่เรือดำน้ำชั้นส่งนี่แหละนะฮะมันก็ไปโผล่เลยทีนี้ระยะที่มันไปโผล่กลางทะเลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมมันอยู่ในระยะพิสัยของ ตอร์ปิโดฮะ แล้วเรือที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะปล่อยตอร์ปิโดนะครับเข้าใส่เรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาได้ และระยะของมันที่ห่างออกจากกันครับประมาณ ห้า ไมล์ หรือว่า เก้า กิโลเมตร ยังไงระยะนี้ครับมันอยู่ในระยะของตอร์ปิโดที่มันสามารถวิ่งได้เร็วมาก ทีนี้เรือดำน้ำรุ่นนี้ครับมันก็มีการก็ไปโผล่เหนือน้ำ การโผล่เหนือน้ำเนี่ยมันได้ถูกพบเห็นนะครับจากเครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด ซี ในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องบิน อี เอ หก บี Growler ครับ สาเหตุก็เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการเข้ามาซ้อมรบนะครับในพื้นที่ดังกล่าว จีนเนี่ยก็ได้มีการส่งเรือดำน้ำนะครับ มุดน้ำเข้าไป แล้วก็ไปโผล่ฮะ เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันก็สื่อ ได้อีกหนึ่งนัยยะก็คือว่าเหมือนจีนเนี่ยต้องการจะไปปรากฏตัวให้อเมริกาเห็น ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะโค่น กองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาได้ มันก็มีข้อย้อนแย้งว่าเอ๊ะเรือดำน้ำรุ่นนี้นะฮะอาจจะโดนกดดันให้ ขึ้นเหนือน้ำหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็มีข้อโต้แย้งว่า โดยปกติแล้วท่านผู้ชมกองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบินแบบ stand alone นะ มันก็ต้องมีพวกเรือคุ้มกันนะยกตัวอย่างว่ามีเรือพิฆาต มีเรือลาดตระเวน แล้วก็ใต้น้ำเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีเรือดำน้ำอยู่ คอยปกป้องพื้นที่อยู่แล้วฮะ ไม่ให้พวก ภัยคุกคามที่มาจากภายนอกเนี่ยเข้าถึง เขาก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันนะฮะก่อนที่ภัยคุกคามเนี่ยมันจะเข้ามาถึง แต่ว่าในเรื่องนี้ผมก็เล่าขำๆให้ฟังแค่นั้นเองครับ ส่วนท่านผู้ชมจะ พิจารณาอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะ เอฟ ซี อเมริกาก็บอกเฮ้ยมันไม่ใช่หรอก มันโดนบังคับนะ ถ้าเป็น เอฟ ซี จีนก็บอกว่าเออโดนลองของแล้ว แล้วแต่นะท่านผู้ชมตรงเนี้ยอยู่ที่ความพึงพอใจของเอ่อการได้รับข้อมูลข่าวสารนะฮะ แต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อว่า เรือดำน้ำครับที่มันมีการโยงขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันเป็นเรือดำน้ำในสมัยพระเจ้าเหาแต่ก็ต้องการมาสร้างกระแสนะฮะ เพื่อต้องการมาโยงกับเรือดำน้ำเช่น เอส ยี่สิบหก ที เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยนะครับมันมีความทันสมัยนะ มากกว่า ชั้นส่งอีกนะฮะชั้นส่งเนี่ยเขาก็ใช้งานปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่เคยมีกระแสข่าว จนกระทั่งจีนก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นชั้นหยวนอีกฮะชั้นหยวนรุ่นแรกนะท่านผู้ชมหยวนรุ่นแรกเนี่ยแล้วก็มาพัฒนามาเป็นนี่ ในเวอร์ชัน เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยถือว่ามันเป็นการพัฒนาในเรือแบบ modern เลยฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นแบบดิจิตอลและเพราะฉะนั้นฮะมันก็จะมีเรื่องของระบบเซ็นเซอร์เนี่ยที่มันมีความทันสมัยกว่ารุ่นพระเจ้าหาวก็แล้วกันเขาก็แก้ไขจุดบกพร่องต่างๆเรียกว่าน่าจะสมบูรณ์แบบเลยฮะ คือมันต่อยอดมาตั้งแต่กี่เวอร์ชันแล้วตั้งแต่หมิงแล้วก็มาซ่งซ่งแล้วก็มาหยวนรุ่นแรกแล้วก็กลายมาเป็น s ยี่สิบหก T เทคโนโลยีเก่าสมัยพระเจ้าเหากับเทคโนโลยีในสมัยนี้นะครับของใครเนี่ยมันจะดีกว่ากัน ซึ่งตรงนี้ก็มีการเข้าไปพิจารณากันเองกันแล้วกันนะผมก็มาเล่าแบบขำๆให้ฟังกันแล้วกันนะฮะ